เรียนเชิญประธานชมรมค่ะ หรือตัวแทน
อาจารย์ประเสริฐสมวงศ์นะครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์ประเสริฐสมวงศ์ประธานชมรมเครื่องบินเล็กจังหวัดแพร่เชิญเชิญรับ
ค่ะ มาแล้วค่ะวิ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
เงิน
มาแล้วค่ะ
ประธานวิ่งแล้ว
สนับสนุน
ค่ะจะมาแล้วค่ะทางด้านทิศเหนือค่ะ
ครับ ครับวิ่งมาแล้วครับ
เอ้าอาจารย์วิ่งไงโดนนะ
ค่ะซึ่งเงินสนับสนุนนี้นะคะ ก็นายภาสกรมอบรองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านถิ่นพร้อมคณะผู้บริหารของเทศบาลนะคะก็ได้ร่วมกันจัดหาให้นะคะ
จับละจับละไปลืม
ครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงค่ะ
ต่อไปเชิญดุริยางค์นำขบวนพาเหรดนักกีฬา ออกจากสนามขึ้นสู่อาณาจักรของตัวเองนะครับ นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน ที่ไผที่มันนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวจะเป็นการแสดงของดุริยางค์
สามนาทีแล้วนะ
ดุริยางค์ของทินโนภาสวิทยานะครับ
เดี๋ยวเราคอยชมนะคะว่านักเรียนนะคะโรงเรียนถิ่นภาวิทยานั้นฝึกซ้อมกันมาตลอดในช่วงเย็นของการเลิกเรียนนะคะนั้นผู้ปกครองท่านใดนะคะลองชมความของบุตรหลานนะคะว่ากลับบ้านเย็นๆทุกวันทุกวันประมาณหกโมงนะคะ ได้ทำความสำเร็จมาสู่ครอบครัว แล้วก็ชื่อเสียงให้กับตำบลบ้านถิ่นและโรงเรียนถิ่นภาวิทยานะคะ เรามีตั้งแต่รุ่นเล็ก ๆนะคะ เป็นน้องมหนึ่งนะคะ เพราะนั้นดุริยางค์ไม่กีดกั้นนะคะ ทุกคนที่มีความสามารถก็สามารถเป็นนักดุริยางค์ได้ทั้งหมดนะคะ
เนี่ยตามลักดิน
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ช่วยขยับโพเดียมให้หน่อย
อันเนี้ยดินแต่เขาเข้าแนวไง เขาจะได้อ่าน
อะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดจัดเวทีให้เขาค่ะเดี๋ยวเพิ่งขอท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้ท่านประธานก็ให้กำลังใจนะคะ กับคณะนักเรียนของโรงเรียนถิ่นภาวิทยานะคะ ซึ่งอนาคตก็คือกำลังสำคัญของตำบลบ้านถิ่นนั่นเองนะคะค่ะสำหรับกองดุริยางค์ที่จะบรรเลง และแสดงความสามารถนะคะในการแสดงที่สนามนะคะ อยู่ในการฝึกซ้อมของนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะ นายวรยุทธ์แก้ไขซึ่งก็เป็นคนบ้านถิ่นนั่นเองค่ะ และอยู่ในการในการฝึกซ้อมของท่านผู้อำนวยการสมาร์ทแก้วบุรีซึ่งขณะนี้ท่านไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์และจะมีท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีวีรพัฒน์แก้วทองนะคะมาสานต่อและช่วยดูแลการฝึกซ้อมที่ทีมที่ขึ้นไปค่ะ
หมดหรือยังหมดเวลายัง อยากลงเด้อ ห้าแล้วล่ะ
และบัดนี้คิดว่าคงจะพร้อมทั้งผู้ชมและในสนามแล้วนะคะ ผู้ชมพร้อมไหมคะ ขอตบมือดังๆค่ะ
พอรถลูกคำพอรถ
ขอเชิญชมการแสดงของกองดุริยางค์โรงเรียนอินโอภาสพิทยาณบัดนี้ค่ะ ในหมู่บ้านขอกรุณางดใช้เสียงสักครู่นะคะแต่ละหมู่บ้านขอกรุณางดใช้เสียงสักครู่ค่ะ